มีเด็กหนุ่มคนหนึ่งค่ะเข้าไปในป่าต้องการที่จะไปต่อไก่แต่กลายเป็นว่าสุดท้ายเสียชีวิตเพราะว่าถูกยิงถึง3นัดค่ะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในป่าสวนยางพารารอยต่อระหว่างอำเภอนาด้วงกับอำเภอเอราวัณจังหวัดเลย เด็กหนุ่มอายุ 19 ปีเข้าไปในป่าแห่งนี้ตั้งแต่เช้ามืดประมาณ 5:30 ค่ะหลังจากนั้นหายไปเลยไม่กลับบ้านครอบครัวก็ออกตามหาจนมาตอนเย็นอีกวันชาวบ้านก็แจ้งกับครอบครัวว่าพบลูกชายของบ้านนี้แล้วนอนเสียชีวิตอยู่ในเขตป่าอ้อยและสวนยางมีบาดแผลถูกยิงที่หน้าผาก3นัดจากนั้นครอบครัวของเด็กหนุ่มคนนี้ก็เล่าบอกว่าได้มีการนำร่างไร้วิญญาณของลูกมาทำพิธีทางศาสนาที่บ้านแม่บอกลูกชายเป็นเด็กที่ขยันช่วยงานบ้านมาตลอด
เนาะนี่เป็น ไก่ที่ เวลาเขาต่อได้เขาจะมาเอามาเก็บไว้ตรงนี้ใช่ไหมแม่
เรียนจบม.3 แล้วไม่ได้เรียนต่อและก็ชอบออกไปต่อไก่ในป่าเป็นประจำ
ตัวหนึ่งมีตัวนี้ใช้ต่อประจำใช่ไหมครับ
พี่ชายก็เล่าบอกน้องชายชอบต่อไก่แต่ก็ไม่คาดคิดว่าจะถูกคนร้ายยิงกลางป่าจนเสียชีวิตเป็นความสูญเสียของครอบครัวจริงๆและอยากให้ตำรวจนั้นจับตัวคนร้ายให้ได้ค่ะ
หรือว่าได้มา วันนี้ครับวันนี้ แล้วน้องชายเนี่ยเป็นคนที่ชอบต่อไก่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เขาไปบ่อยไหมครับ
บ่อยครับ
คือเขาไปคนเดียวตลอดเลยใช่ไหม
บางครั้งก็ไปกับ รุ่นน้องอีกคนหนึ่งครับ
อ๋อไปเพื่อกลุ่มเพื่อนไปอีกคนนึง
ครับ อยากให้คนร้ายมามอบตัว จะได้ น้องจะได้ไม่เป็นห่วงอะไรมากครับ
เบื้องต้นครอบครัวผู้เสียชีวิตไปแจ้งความที่สภ.เอราวัณแล้วนะคะตำรวจก็อยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็สืบหาตัวคนร้ายค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ